สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งนะครับกับร้านหทัยฟิชชิ่งโอ้พอลงคลิปไปปุ๊บนี่ถามกันมาละรัวเลยนะครับ บอกว่าพี่ ไหนพี่บอกว่าจะบอกว่ามันเปลี่ยนเบ็ดยังไงตรงไหนไงครับโอ้ผมลืมไปเลยนะครับขอโทษทีนี่ตรงนี้ครับเราเปิดหัวปลาหมึกออกมานะครับจะมี split ring อยู่เนี่ยไอห่วง split ring เนี่ยครับสมมุติว่าตะเบ็ดเราเนี่ยมันขาดไปนะครับหรือว่ามันหักหรือว่ามันขึ้นสนิมนะครับเราก็ถอด split ring เนี่ยนะครับเหมือนเราเปลี่ยนเหยื่อปลอมปกติทั่วไปนี่แหละ แล้วเราก็ใส่กับชุดเบ็ด jig นะครับ นะใส่เข้าไปเลยแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับ โดยส่วนตัวนะผมมองว่าตาเบ็ดเนี่ยมันเล็กไปนิดนึงนะครับเวลาไปใช้เนี่ยบางทีมันโฉบแล้วมันไม่ค่อยติดนะครับตอนที่ผมไปใช้เนี่ยผมก็จะเปลี่ยนใส่ตาเบ็ด 3O นะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าเราซื้อพวกถ้าเราซื้อขนาด40กรัมก็อยากให้ซื้อแค่ 1O ก็พอนะครับแต่ตอนที่ผมไปใช้เนี่ยผมใช้60กับ80นะครับ ผมก็เลยเปลี่ยนเป็นขนาด 3O กับ 4O ไปเลยนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างจะชัวร์บางทีมันลงไปแล้วเบ็ดมันเล็กครับมันโฉบไม่โดนบางทีมันกัดไปกัดมากัดไปมันไม่ค่อยโดนครับจัด 3O ไปเลยตึ๊บเดียวอยู่เลยครับนิ่งเลยทีเดียวจบนะครับนี่เผื่อใครอยากจะซื้อไปสแปร์เพิ่มนะครับบางโอกาสมันกินดีๆเนี่ยผมบอกได้เลยครับว่า มันพอไหวอ่ะพอไหวอ่ะครับคือเขาให้มานะเราเข้าใจนะครับคือมันก็ใช้ได้ แต่ถ้าเอาให้ดีก็แนะนำให้เปลี่ยนละกันนะครับแต่ถ้าไม่เปลี่ยนเราก็สามารถใช้ได้ครับไม่ต้องซีเรียสนะโอเค งั้นก็ ลากันไปก่อนเดี๋ยวให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับนี่ วิธีการเปลี่ยนเหมือนกันหมดครับตัวเล็กตัวใหญ่แต่เราเลือกเบ็ดให้มันเข้ากับ ขนาดเหยื่อเราก็พอนะครับ สมมุติว่ามีคนซื้อ40กรัมไปนะอยากเปลี่ยนเบ็ดเนี่ยเบ็ดมันตัวเล็กเห็นไหมครับแต่ถามว่าเบ็ดตัวเนี้ยมันพอไหวไหมผมว่ามันก็เล่นได้เลยครับ แต่ถ้าเราเปลี่ยนเป็นขนาด 1O เบ็ดมันก็จะกำลังดีครับมันก็จะออกมาข้างๆอย่างนี้สวยจะสวยนะครับแต่ถามว่าจำเป็นไหมพี่ถ้าเป็นมือใหม่ยังไม่อยากลงทุนเยอะก็เอาอย่างนี้ไปใช้ก่อน เอาอย่างนี้ไปใช้ก่อนแต่ถ้าใครที่คิดว่าเฮ้ยไปแล้วอ่ะกูไปหลักแก๊สไปไกลอ่ะหวังผลน่ะต้องได้ตัวก็แนะนำให้เปลี่ยนนะครับแนะนำให้เปลี่ยน นะส่วนไอ้ชุดเบ็ดจิกเนี่ยเราก็เก็บเอาไว้สแปร์ได้นะครับ เอาไว้ไปใส่พวกเหยื่อแบบเหยื่อตัวเล็กๆเหยื่อไม่แพงเนี้ยใส่ได้แล้วก็เล่นเอานะก็ประมาณนี้ครับที่อยากมาบอกนะครับจากการใช้จริงผมก็แนะนำว่าควรจะเปลี่ยนนะครับควรจะเปลี่ยนแต่ถ้าไม่ซีเรียสอยากเอาไป test ก่อนนะครับก็ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนครับก็ใช้มันทั้งอย่างเงี้ยใช้ได้เลย นะคือตอนผมไปใช้อ่ะมันก็กัดติดเหมือนกันครับแต่ว่าบางทีมันกัด2ครั้ง3ครั้งนะมันถึงจะติดนะครับสู้เราเปลี่ยนเบ็ดลงไปเลยทีเดียวมันตึกเดียวมันอยู่เลย นะ โอเคก็คงไม่ต้องมาเปลี่ยนเบ็ดให้ดูมั้งครับนะมันก็ง่ายๆแค่ถ่างสปิดลิงก็เปลี่ยนกันแค่นั้นเองนะผมว่าน่าจะทำกันได้อยู่แล้วนะครับก็ลากันไปก่อนนะครับกับเจ้าหมึกย่าง V-Bass นะครับสี1 2 3 4 5นะครับ เลือกสีกันมาเลยนะครับราคาก็40กรัม150บาท60กรัม160บาทแล้วก็80กรัม170บาทนะครับ นะมี5สีเลือกสีกันเข้ามาเลยนะครับ นะไม่อยากให้พลาดส่วนตะขอจิกก็เลือกให้เข้านะครับกับเราสมมติว่าถ้าซื้อ80กรัมก็ 3O 4O นะครับ60กรัมก็ 3O ส่วน40กรัม 1O ก็พอนะครับมันกำลังสวย นะโอเค นี่ให้ดูความสวยอีกทีหนึ่งนะครับคือถ้าเหมือนกว่านี้นี่ต้องอยู่ในตลาดอย่างเดียวแล้วนะครับ นะ เหมือนมากตัวนี้นะครับไม่อยากให้พลาด โอเคครับสวัสดีครับ